สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ก็มาอยู่ตรง บ้านฟากทุ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะถ่าย จุดบริเวณที่น้ำท่วมทางนะครับ ซึ่งท่วมทุกปีครับ ก็ปีที่แล้วท่วมเยอะครับแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า เขาจะทำคันเขตเอาไว้ก็ยังท่วมอยู่นะครับทุกคน ผมก็เอาเทน่านะครับไปเติมน้ำมันมานะครับเพราะว่า ไม่ได้ขี่มาเดือนหนึ่งเนาะ นะครับ เนี่ยเขาก็มาปักเบ็ดนะครับทุกคน เนี่ยเขาก็เกี่ยวเขียดเอาไว้อย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าวิธีทำมาหากินนะครับ ของ นะครับชาวบ้านนะครับ ก็หาปลากินเนาะ ก็เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับครับ FC นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดิน ถ่ายจุดบริเวณน้ำท่วมทางนะครับ แล้วก็ท่วม เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าสระหลวงนะครับทุกคน ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมก็เคยมาถ่ายให้ FC ได้รับชมกัน นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม จะขอพับขากางเกงก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็พับขากางเกงสูงแล้วนะ FC นะครับเดี๋ยวเดินตามเด็กๆไปนะครับ นี่ทางที่น้ำมันขังนะครับ ตอนแรกอะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรอะ ปีที่แล้วเนี่ยน้ำแบบโอ้โห เกือบครึ่งเอวนะครับทุกคนถือว่าสูงอะนะครับ เนี่ย อันนี้โชคดีที่นาข้าวเนี่ยนะครับต้นมันสูงแล้วนะครับ ถ้านาข้าวกำลังหว่านหรือขึ้นได้ประมาณคืบหนึ่งอะไม่รอด อันนี้คือต้นมันสูงแล้วมันรอดแล้วครับ ข้าวเนี่ยขออย่างเดียวขออย่าให้ น้ำมันท่วมรวง นะครับ ตรงนี้เขาโถมดินเอาไว้นะครับนี่ ก็ยังสูงนะครับ โอ้เดินไปนู้นนะเด็กๆนะครับ อันนี้เขาทำคันเขตเอาไว้ให้เดินข้ามมั้ยหรือยังไงผมก็ว่าน่าจะใช่แล้ว ดินอ่อนหรือเปล่าครับ ก็เดินได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะยุบหรือเปล่านะ ครับไม่รู้จะยุบหรือเปล่านะครับ คือผมไม่อยากเดินลุยน้ำไปข้างล่างนะครับ ยุบหรือเปล่า ได้ ทุกคนครับเดินได้ครับ แต่ก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าอันนี้สระลึกนะครับ สระที่มีบัวอยู่เนี่ยลึก นะครับ คือน้ำที่สระเขาเรียกว่าสระหลวงอะนะ คือมันไม่พอที่จะเก็บน้ำแล้วครับ เพราะว่ามันล้น พอมันล้นปุ๊บมันก็ท่วม ทั้งท่วมทางแล้วก็ท่วมข้าวนะครับ นี่นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ มอไซค์ก็ลุยน้ำนะครับ โอ้เราก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ มอไซค์ลุยน้ำนะฮะ เราก็คือผมไอ้เส้นเนี้ยผมไม่ลุยน้ำเลยนะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในทางมีอะไรบ้างนะ ผมก็จะอ้อมนะครับ จะอ้อมไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะมีถนนของทางบ่อน้ำมันเขาทำเอาไว้นะครับ โอ้ยปึ๊บ โอ้โห ทุกคนครับ สุดยอดแล้วฮะ เด็กเขาก็ชอบมาเดินเล่นมั้ง ผมก็ไม่รู้นะฮะ นี่เขาทำคันดินกั้นนะครับ กั้นก็คือว่าให้มันมีทางเดินนะ ให้คนสามารถเดินสัญจรได้นะครับ ถ้าไม่ทำคันดินอย่างเงี้ย น้ำก็จะเป็นระดับเดียวกัน เราก็จะไม่รู้เขตเลยนะ คือเราจะไม่รู้เขตถนนนะครับ ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำที่เชื่อมต่อสองสระสองลูกไว้ด้วยกัน จริงๆมันก็เป็นลูกเดียวแหละ แต่ก็ว่าเขาทำถนนตัดผ่าน อันตรายครับ เมื่อกี้ถ้าลงไปก็มิดหัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มีทรายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาทำก่อสร้างถนนใหม่หรืออะไรยังไง ยังไม่รู้นะครับ โอเคเลยนะครับ เอาน้องทำไมเดินลุยน้ำกันเล่น ไม่เดินบนคันนานะ เดินไหม <laughs> น้ำประมาณไหน ประมาณเลยกระโปมอ่ะเลยกระโปมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเดินข้ามมาเนาะ โอ้ นี่ครับ เด็กๆก็เดินเล่นน้ำกันนะครับ <laughs> ดีนะครับ ฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับ แค่นี้ก็ท่วมเยอะแล้วนะครับ <laughs> อ่ะดีครับ ผมเดินบนเขาเรียกว่าคันดินนะ แต่ผมจะเรียกคันนาเพราะว่าอยู่แต่ในนาเยอะ ไอ้ตรงนี้มีต้นไม้นะครับ นี่ต้นนี้ก็จะเอ็นไปในสระ เนี่ยทุกคน ฮึบ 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 ผมก็เดินตรงนี้ได้นะ เดินแบบมันไม่ยุบลงนะครับ ถ้ายุบลงนี่คือตัวใครตัวมันเลยนะครับ เฮ้ย ฮึบ โอเค ตรงนี้ก็ถึงตรงขอบสระนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเขตสระหลวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสระหลวงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ท่วมเราจะเห็นชัดนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยมันไปถึงนู้นเลยนะทุกคน จุดตรงนี้ก็จำได้ไหมครับ ที่ไปงมหอยนะครับ เมื่อปีที่แล้ว นี่นะครับ ที่ไปงมหอยอ่ะ คือจุดเส้นนั้นแหละ นะครับ แต่ว่าผมคงไม่ได้เดินไปนะครับ เพราะว่ามันไกลครับทุกคน มันไกลนะครับ มูล คืออยู่จุดตรงนู้นนะครับ น้ำท่วมทางนะครับ ตรงนี้เขาก็ปลูกผักเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ท่วมทุ่งนะฮะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เขาลอกดินเอาไว้ทำทางนะฮะ คือ มันจะได้รู้เขต ของสระหลวงนะครับ ไม่งั้นแล้วก็นะครับ ไม่มีเขตเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบ น้ำผืนเดียวกันนะครับ เหมือนปีที่แล้วนี่คือเป็นแบบมองไม่ออกเลยว่า ตรงไหนคือขอบสระนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ แต่ก่อนยังไม่มีนะ เขาเพิ่งจะมาลอกนี่แหละครับ ทุกคน ก็จกจาก ขอบๆนะครับ แล้วก็เอามาอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ครับทุกคน ที่ผมเดินอยู่เนี่ย มันก็ยังพอเดินได้นะครับ คือมันน่าจะจก ทิ้งเอาไว้ เป็นอาทิตย์แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าจกใหม่ๆแล้วไปเดินในยุบนะครับ โอ้เจอรังนกนะครับ ทุกคนสวย นะครับ นกกระจาบอุ๊ยรังเบ้อเร่อเลย นี่มันทำสวยนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพา FC ไปส่องรังนกกระจาบ แต่ว่าไปใกล้ๆไม่ได้ครับ ไม่มีทางไป ก็จะ ซูมนะครับ ซูมให้ FC ได้รับชมกัน ซูมอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวซูมไป เห็นไหมครับ เนี่ยครับรังนกกระจาบนะครับ แต่มันมืดๆแล้วนะ เพราะตอนนี้คือท้องฟ้ามันครึ้มครับ โอ้รถก็ลุยน้ำนะครับ นี่นะครับรถลุยน้ำอยู่นะครับ แต่ผมไม่ลุยครับผมจะไปอีกทางหนึ่ง นะครับ เราไม่รู้หรอกในน้ำมีอะไรมีหลุมมีอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เลยนะครับ ดูท้องฟ้าดิครับไม่เคยสดใสเลยนะครับ มืดครึ้มนะฮะเดี๋ยวสักพักมันก็ตกนะครับสักพักตกแน่นอน นะครับตกแน่ๆ ทุกคนครับ ก็แมงกาบี้ก็ได้มาตรง สระหลวงเนาะ นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสระหลวงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เดินกลับนะครับ ขนาดเดินจากตรงนี้ไปอ่ะยังว่าไกลเลยถ้าเดินไปตรงนู้นนะ แล้วเดินไปกลับนะครับเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จนะฮะ ก็เราเอาแค่ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ให้ FC ได้เห็น นะครับว่าตรงนี้จุดที่น้ำท่วมนะครับ คนสัญจรนะสัญจรลำบาก อันนี้ยังดีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าปีที่แล้วนะท่วม ถึงหัวเข่าเลยนะครับ บางทีก็เลยหัวเข่านะครับน้ำมันสูงมาก คือตรงเนี้ยถ้าจะแก้ปัญหาจริงๆอ่ะ ต้องทำยังไงครับทำทางใหม่ครับ ทำทางใหม่ให้สูง นะครับเหมือนขอบสระตรงนี้เนี่ยทำให้สูงแบบนี้ครับ น้ำมันถึงจะไม่ท่วมทาง ก็ <laughs> ต้องรอดูนะครับผมก็พูดไม่ได้เนาะ ว่าตรงนี้มันเป็นเขตรับผิดชอบของที่ไหน แล้วเขาจะมีงบทำหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ตามยถากรรมก็คือว่าท่วมก็ท่วมไปก็ หาวิธีแก้ไขนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ยังดี ที่ทำคันดินนะครับให้เราได้เดิน เนี่ยตรงนี้คือถนนนะครับถนนเส้นที่ใช้วิ่งกันเป็นถนนลาดยางเลยนะ นี่ครับ ดูไม่ออกนี่ก็ไม่รู้เลยนะทุกคนนะครับ นะทุกคนครับ ผมก็จะเดินกลับแล้วนะครับ ก็ คันดินที่ผมเดินเนี่ย ก็ยังเดินได้ไม่ยุบ ถ้ายุบเนี่ย <laughs> ผมเดินไม่ได้หรอกครับ เด็กๆก็เดินลุยน้ำกันนะฮะแต่ว่า อย่ามั่นใจในน้ำเนี่ยผม กลับไปที่บ้านผมก็ต้องไปล้างเท้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะในน้ำมันสกปรกอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็แมงกะบี้ก็พอดีเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันเก่ามาเติมน้ำมันนะครับ จอดไว้เดือนหนึ่งก็กว่าจะติดนะครับ รถไม่ค่อยได้ขับเนาะเป็นรถสะสมนะครับ คือผม <laughs> ไม่ได้ขายแล้วนะ ผมสะสมนะครับ เอาไว้ขี่เล่นยามที่เรากลับมาอยู่บ้านนะครับ ขี่ให้หายคิดถึงนะครับ เดี๋ยวบัวมันก็เกิดใหม่นะทุกคนนะนี่ครับ บัวเดี๋ยวก็เกิดใหม่ โอ้ตอนนี้ก็เดินเดินลุยน้ำทุกคน นี่นะครับ ระดับน้ำนะครับ อันนี้น้ำยังพอใสนะ ไอ้เมื่อกี้ขุ่นเลยนะฮะ แต่น้ำก็ไม่สะอาดหรอก ก็ต้องไปล้างเท้า อีกทีที่บ้านนะทุกคน นี่ มันก็จะเอ่อไหลมาจากตรงนี้นะครับ จุดที่มันอยู่นอกสระหลวง มันระบายไม่ได้แล้วนะครับ มันก็ต้องไหลออกมา ไหลออกมาแล้วไปไหนครับ เข้านาชาวบ้านครับ มันก็จะเข้านาชาวบ้านนะ ก็ถือว่านะครับ เป็นคลิปเสริมนะครับ ให้ FC มารับชมกันนะครับ นี่ครับผมก็เดินมายังจุดรถที่รถมอเตอร์ไซค์ที่ผมจอดอยู่นะครับ ตรงนี้เขาก็มาปัก <laughs> ปักเรียกปักเบ็ดอะนะ ปักแต่หัววันเลยนะนี่ครับ ปักให้ปลาช่อนมากินนะครับ เดี๋ยวปลาช่อนจะมากินนะครับ ทุกคน ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ